Pipat Wongwiwat นะครับจากสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 2568 นะครับก็ได้มาแวะเยี่ยมชมนะครับหลายๆบูธทีเดียวนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับทางวิทยาศาสตร์ วันนี้ผมอยู่ที่บูธของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับองค์การมหาชนนะครับ ซึ่งหลายท่านนี้อาจจะเคยได้ยินนะครับอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเจาะลึกแล้วก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแคทริยาท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ ระบบลำแสง ซึ่งจะมาให้ข้อมูลของเรานะครับ ก็มี หลายๆจุดทีเดียวนะครับ แต่วันนี้อยากจะมาเริ่มนะครับใน บางจุดนะครับที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสมองมนุษย์นะครับก่อนอื่นนะครับ อยากจะให้คุณ แคทริยาแนะนำตัวนิดนึงก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดร.แคทลียา โรจน์วิริยะนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิทยาศาสตร์ระบบลำเลียงแสงค่ะ แล้วก็รับผิดชอบเป็นหัวหน้าส่วนเทคนิคภาพโทโมกราฟีค่ะ
ครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราอยากจะมาดูนะครับ เรื่องการสร้างนะครับ
ค่ะ
แผนที่สมองมนุษย์ แบบ 3D นะครับแบบ 3 มิติด้วยแสงซินโครตรอนนะครับไม่ทราบอ่านว่ายังไงครับในภาษาอังกฤษ
ค่ะ อ่านว่า Synapse
Synapse
ค่ะ
นะครับ
Synapse ค่ะ
เพื่อจะยกระดับวิจัยสมองไทยสู่สากลฟังดูเป็นไงครับ <coughs> ฟังดูแล้วยังงงๆใช่ไหมครับก็อยากจะขอความรู้เลยนะครับ
ได้ค่ะสำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะ
ครับ
เป็นโครงการวิจัยที่เราจะใช้แสงซินโครตรอนค่ะ ในการถ่ายภาพแผนที่สมองของมนุษย์นะคะ ซึ่งเป็นความท้าทายของนักวิจัยทั่วโลกค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนค่ะ ได้มีความร่วมมือทางวิชาการกับ ซินโครตรอนนานาชาติค่ะ ในการที่เราจะร่วมมือกันในการถ่ายภาพแผนที่สมองของมนุษย์ค่ะ ที่ผ่านงานวิจัยที่ผ่านมานะคะ เราพบว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมีความซับซ้อนมาก ปัจจุบันเรายังไม่มีแผนที่สมองที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาของการพัฒนานวัตกรรม ด้านการรักษาโรคการวินิจฉัยทางด้านสมองค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้สำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใน งานอวแฟร์นะคะ เราเอาตัวอย่างเล็กๆนะคะ มาให้ดูนะคะ เป็นหัวสมอง เป็นหัวแมลงหวี่นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดานะคะ เราจะไม่มีทางที่จะเห็นสมองข้างในแมลงหวี่เลยนะคะ ภาพที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะสามารถเห็นได้แบบอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นหัวดำๆอย่างนี้นะคะ เราไม่มีทางที่จะเห็นสมองเลย สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะ ก็เลยใช้เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนค่ะ ในการผลิตเอ็กซเรย์ออกมา เพื่อถ่ายภาพสมองของแมลงหวี่อันนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อถ่ายภาพออกมาแล้วอะค่ะ เราจะทำให้เราเห็นเซลล์ประสาท แล้วก็การเชื่อมโยงเครือข่ายของเซลล์ประสาทเหล่านี้ในหัวสมองของแมลงหวี่ค่ะ เทคนิคนี้นะคะที่เราใช้เอ็กซเรย์ในการถ่ายภาพค่ะเป็นเทคนิคใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา ซึ่งให้ทั้งรายละเอียดแล้วก็ความเร็วค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเทคนิคสมัยก่อน หัวแมลงหวี่ที่มีขนาดเล็กขนาดนี้ค่ะ เท่าหัวไม้จิ้มฟันนะคะนักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาถึง 1 ปีนะคะ ในการที่จะถ่ายภาพออกมา ถ้าใช้เทคนิคดั้งเดิม แต่เทคนิคใหม่ที่ใช้ซินโครตรอนในการถ่ายภาพเอ็กซเรย์3มิติ สามารถถ่ายภาพนี้ค่ะย่นระยะจาก 1 ปีเหลือแค่ 1 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความเร็วระดับนี้ค่ะมันทำให้การวิจัยแผนที่สมองเป็นไปได้ เดิมทีนะคะ ถ้าเราใช้วิธีเดียวกันนะคะ ในการถ่ายภาพแผนที่สมอง จะต้องใช้เวลาทั้งสิ้น 7 ปี ถ้าใช้ซินโครตรอนถึงแม้ว่าจะมีความเร็วสูงแล้วก็ตาม แต่ว่าปัจจุบันนะคะ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนมีความร่วมมือกับซินโครตรอนในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ก็เลยจะร่วมมือกันถ่ายภาพแล้วเอาภาพมาประกอบรวมกัน แบบนี้ค่ะจะช่วยย่นระยะเวลาจาก 7 ปีเหลือแค่ 1-2 ปีเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใช้เอ็กซเรย์ซินโครตรอนเอ็กซเรย์จากเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนถ่ายภาพเราจะเห็นเซลล์ประสาทเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว กลมๆนะคะ แล้วก็จะมีแขนขายาวออกไปนะคะ เชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทที่อยู่ข้างเคียงนะคะ การทำงานของสมองอะค่ะ มันจะต้องเชื่อมต่อกันเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่าง เช่นการรับรู้การมองเห็นการได้ยินการฟังเสียงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นภาพเอ็กซเรย์ที่ได้จากซินโครตรอนจากประเทศไทยนะคะ ของหัวสมองของแมลงหวี่ค่ะ ก็จะเห็นโครงสร้างที่เป็นเซลล์ประสาทอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ กับมนุษย์สมองมนุษย์แล้วสมองมนุษย์ก็จะมีความซับซ้อนมากกว่านี้เยอะมากนะคะ มากกว่าดาวทั้งหมดที่อยู่ในกาแล็กซี่อีกนะคะ ก็โครงการวิจัยนี้ก็เลยเป็นโครงการวิจัยที่สำคัญของประเทศค่ะ ในการที่เราแบบได้มีความร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อจะ แก้ปัญหาโจทย์วิจัยในระดับโลกค่ะ
ครับก็เมื่อกี้นะครับที่ดรแคทริยาได้ ยกตัวอย่างนะครับตัวสมองแมลงหวี่นะครับที่ พอเราขยายจากไอ้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดานะครับไม่ได้เห็นอะไรก็จะเห็นขนาดขยายขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่า
ใช่ค่ะ ไม่เห็นข้างในเลย
เมื่อกี้พูดถึงเซลล์สมองนะครับซึ่งพอมาพูดถึงเซลล์สมองมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทราบกันว่าจะมีเซลล์ประสาทเนี่ยมากถึง 86,000 ล้านเซลล์นะครับ
6,000
ซึ่งก็บอกว่าจะมีโครงการนะครับที่จะมา เขาเรียกว่ามาดูเส้น neuron เส้นประสาทข้างในซึ่ง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
บอกว่าต้องใช้เวลา ร่วมกันต้อง collaborate กันนะครับในหลาย
ใช
ๆ ป่ระเทศต้องใช้เวลาถึง 7 ปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็อยากจะเรียนถามว่า โปรโตคอลสมองที่จะเอามานะครับ และเพื่อจะ ใช้เอ็กซเรย์ถ่ายภาพเนาะออกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องฟังดูแล้วเนี่ย มันจะต้องซอยเป็นเล็กๆๆๆๆแล้วมาต่อเข้าใจแบบสามัญทั่วไปอ่ะคือมาต่อแบบไอ้เลโก้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
จากการที่แบ่งงานกันทำอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวสมองที่จะใช้เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าจะเป็นสมองมนุษย์
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะใช้สมองมนุษย์เนี่ยเราต้องคัดเลือก เป็นหนึ่งสมองเลยหรือว่าจะต้องยังไงครับ
ค่ะ ค่ะปัจจุบันนะคะตามการที่เราได้ หารืองานวิจัยร่วมกันกับต่างชาตินะคะก็คืออันดับแรกค่ะเราก็จะหาผู้บริจาคสมองก่อนค่ะ ค่ะก็จะต้องเป็นแบบอย่างนั้นนะคะเราโดยหลักการเนี่ยเราอยากได้ข้อมูลที่มาจากสมองชิ้นเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เรายังมีอุปสรรคในเรื่องผู้บริจาคสมองเดียวกันใช้จากสมองที่บริจาค
ก็เมื่อกี้เราพูดกันไว้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะด้วยความร่วมมือนะฮะที่จะต้องมา ทำการทำตัวแมปตัวนี้นะฮะแมปของสมองเนี่ยก็ต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับสมองเนี่ยมัน มีเซลล์เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้า
ใช่ค่ะ
ขนาดร่วมมือกันเนี่ยก็ ประเมินไว้ว่าต้องใช้เวลาถึง 7 ปี
2 ปี 2 ปีค่ะ
2 ปี
ถ้าซินโครตรอนเดียวจะประมาณ7 ปีค่ะ
อ๋อเราก็จะย่นเวลาแบ่งงานกันทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมถามว่าสมองนะครับ เกณฑ์ในการเลือกเนี่ยถ้าเกิดตกลงกันได้เนี่ยควรเป็นสมองที่มีอายุใช้งานนะครับเป็นของเด็กหรือว่าเป็นวัย
ค่ะ
อย่างไรบ้างครับตรงนี้
ค่ะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะได้สมองของคนปกติค่ะในวัยกลางคนนี่แหละค่ะจะได้แบบอยากได้ เป็นตัวแทนของสมองของคนส่วนใหญ่ของประเทศอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะเป็นวัยน่าจะเป็นวัยทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราจะไม่อยากได้แบบของเด็กมากของคนแก่มากอะไรเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่าเราขึ้นรูปให้แล้วกัน
ค่ะ
ส่วนเขาจะไป correlate กับว่า
ใช่ค่ะ
สมองวัยกลางคนเนี่ยมันมีเส้นประสาทอย่างนี้เขาอาจจะต้องไปดูถึงอาชีพความเครียดอะไรในเรื่องของสาขาต่างๆแต่เรานี่มีหน้าที่ขึ้นเป็นแมปขึ้นมาให้เท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี้ยหรือว่างานวิจัยแบบเนี้ยมันเป็นงานวิจัยที่ท้าทายมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเพราะฉะนั้นแผนที่แรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มัน บุกเบิกค่ะเมื่อทุกเทคโนโลยีเมื่ออะไรที่มันมีการบุกเบิกมาแล้วอ่ะเทคโนโลยีมันจะก้าวต่อไปแบบเร็วมากค่ะประมาณนี้
เดี๋ยวอธิบายภาพนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ อ่าอันนี้นะคะเป็นตัวอย่าง แผนที่สมองค่ะแผนที่ เครือข่ายของเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมองของแมลงหวี่ค่ะโดยการใช้แสงซินโครตรอนในการถ่ายภาพเราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์การเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆภายในเซลล์ประสาทได้เทคนิคเดียวกันนี้ค่ะเราหวังว่าเราจะสามารถนำไปใช้ในอนาคตกับสมองมนุษย์ได้ค่ะ ทำไมต้องใช้ซินโครตรอนทราบไหมคะ ก็คือว่าเนื่องจากเซลล์สมองอะค่ะเซลล์ประสาทในสมองเราค่ะมีขนาดเล็กมาก ถ้าเราเทียบกับเส้นผมอะค่ะมันเล็กกว่าเส้นผมถึง 3,000 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคที่มีศักยภาพคือต้องให้รายละเอียดที่สูงแล้วก็รวดเร็วด้วย ซินโครตรอนเนี่ยค่ะถูกยกให้เป็นเทคนิคใหม่ที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาที่มีทั้งความเร็วและรายละเอียดค่ะ ก็เลยทำให้เทคนิคเนี่ยค่ะเป็นที่น่าสนใจค่ะประมาณนี้
ครับ ทีนี้ที่สนใจนะครับว่าหลังจากเราได้ตัว รูปของสมองออกมาแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่า
ค่ะ
สามารถเข้าไปดูได้ในทุกมิติเนื่องจากมันเป็น 3D
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใครจะไปใช้ในแอปพลิเคชันนะครับในด้านไหนนะครับอยากจะให้ดูตรงนี้นี่นะครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็น
ค่ะ
target ของคนที่จะเอาตัว สมองตัวนี้ไปใช้นะอุตสาหกรรมและอะไรบ้างนะฮะ
ก็จะมีแน่นอนเลยค่ะ ก็จะเป็นอุตสาหกรรมสุขภาพแล้วก็การแพทย์ขั้นสูงค่ะ คือถ้าเรารู้แผนที่ค่ะ เราจะสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าปัญหาของโรคทางสมองมันเกิดที่จุดไหนแล้วเราก็ไปแก้ที่จุดนั้น มันก็จะเป็นการแพทย์ที่มุ่งเป้ามากกว่าค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรมชีวภาพ ชีววิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ ในการพัฒนายามารักษาโรคประสาทนะคะ รวมถึงอุตสาหกรรมด้านดิจิทัลแล้วก็ AI ด้วย เพราะว่าเวลาเราได้ภาพมาค่ะ มันข้อมูลมันเยอะมหาศาลมากจะต้องพัฒนาระบบ AI นะคะ เพื่อระบุ ตำแหน่งต่างๆ แล้วก็บนแผนที่สมองเนี่ยค่ะ ให้ถูกต้องแม่นยำค่ะ
ก็คิดว่า คงยังงงๆอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะได้เห็นแล้วแหละว่า
ค่ะ
ทิศทางนะครับของการพัฒนาโดยใช้
ค่ะ
เทคโนโลยีแสงซินโครตรอนนะครับพอดีเหลือบไปเห็นนิดนึงอยากจะขอความรู้อาจารย์นิดนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีเรื่องของระดับความพร้อมทางเทคโนโลยีนะครับหรือ
ค่ะ
TRL ตรงนี้ อยากจะให้ความหมายของนิยามนิดนึงว่าทำไมจะต้องแบ่งใน
ค่ะ
การวิจัยออกเป็นเลเวลครับ
อ๋อ ค่ะ ระดับความพร้อมทางเทคโนโลยีค่ะ มันเป็นมาตรฐานที่เอามาจับงานโครงการวิจัยหลาย ๆ อย่าง เพื่อ ทำให้ คนที่ สนใจค่ะได้ทราบว่าโครงการนี้มีความพร้อมแค่ไหนในการนำไปใช้ในแบบสเกลที่ใหญ่ หรือว่าเป็นแค่ความพร้อม ถ้าเป็นความพร้อมระดับต้นก็คือหมายความว่าอยู่แค่ระดับงานวิจัยเท่านั้น หรือยังอยู่ในแบบ concept เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ระดับ TRL เนี่ยค่ะ มันก็จะมีตั้งแต่ระดับที่ 1 จนถึงระดับที่ 7 ที่ 8 อะไรอย่างนี้เลยค่ะ ที่แบบพร้อมใช้งานจริงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ ก็ผมว่ารายละเอียดนะครับถ้าท่านที่สนใจในเชิงลึกจริงๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักวิจัยหรือกลุ่มที่เป็น innovator กำลังพัฒนานะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Product ต่างๆเนี่ยนะฮะแอปพลิเคชันของซินโครตรอนเนี่ยเท่าที่ผมได้รับเอกสารมานะครับมันสามารถ
ค่ะ
apply ไปได้เยอะมากเลยวงการสมุนไพรหรือ
ใช่ ค่ะ
เรื่องยาต่างๆนะครับด้านเภสัชกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็เห็นเครื่องมือนะครับที่มาโชว์ไว้เนี่ยอยากจะขอความรู้นะครับที่จะให้
เยอะมาก ค่ะ
ไปแนะนำนะครับพอเป็นสังเขปมีตัวไหนบ้างครับดร.ครับที่จะอยากจะ
ค่ะ ก็
แนะนำให้ผู้ชม
ค่ะที่น่าสนใจก็คือตรงด้านนี้เลยค่ะ จะเห็นเป็นวงวงลักษณะเป็นวงวงหลาย ๆ สีค่ะ ตรงนี้เป็น แม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เป็นส่วนประกอบของเครื่องซินโครตรอนค่ะ ก็คือเครื่องจริงๆแล้วเครื่องซินโครตรอนมันเป็นแค่เครื่องกำเนิดแสงค่ะ คล้ายๆกับหลอดไฟที่ให้แสงสว่างกับเรา เครื่องซินโครตรอนก็คล้ายๆหลอดไฟเพียงแต่ว่าเป็นหลอดขนาดใหญ่ ทีเนี้ยไอ้หลอดขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมันประกอบไปด้วย magnet หรือว่าแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนี้ค่ะ ซึ่งเราเอามาเรียงกันเป็นวงกลมค่ะ ขนาดประมาณ 80-100 เมตรนะคะ ถ้าเป็นเครื่องซินโครตรอนที่อยู่ที่นครราชสีมาค่ะ ก็จะเอามาเรียงเป็นวงกลมเพื่อ กำหนดหรือว่าบังคับทิศทางของอิเล็กตรอนค่ะ เวลาเราเอามาเรียงเป็นวงกลมแล้วเนี่ยค่ะ เราจะยิงลำแสงลำอิเล็กตรอนเข้ามาลำอิเล็กตรอนเนี่ยค่ะ มันจะผ่านตรงกลางของรูนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะถูกบีบให้มีขนาดเล็ก เพราะว่าอันนี้เป็น magnet ในการโฟกัสลำแสงค่ะ เมื่อเราเรียง magnet นี้เป็นวงกลมนะคะจ่ายไฟฟ้าเข้ามาลำอิเล็กตรอนเนี่ยค่ะอิเล็กตรอนมันจะถูกเร่งความเร็วให้เข้าใกล้ความเร็วของแสง เมื่อถึงทิศทางที่มันถูกเบี่ยงเบนหรือว่าถูกหักเลี้ยวอะค่ะ มันจะต้องลดพลังงานส่วนหนึ่งลง พอเวลามันลดพลังงานส่วนหนึ่งลงค่ะ มันจะปลดปล่อยแสงออกมา นั่นแหละเราเรียกว่าแสงซินโครตรอน ทีนี้ในแสงซินโครตรอนนะคะ มันประกอบไปด้วยอินฟราเรด visible light หรือว่าแสงขาวอย่างนี้ แล้วก็ UV นะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์
มีช่วงความ
ใช่ มีหลายช่วงมากเลย ก็จะเห็นว่า มันมีหลายช่วงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สามารถเลือกช่วงใดช่วงหนึ่งไปใช้งานได้ มันเลยมีการใช้ประโยชน์จากแสงเนี่ยแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการหาโครงสร้างผลึกโปรตีนนะคะ การถ่ายภาพเอ็กซเรย์อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าการหาโครงสร้างผลึกพวกอัญมณีอะไรอย่างนี้ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
วันนี้ถ้า คนที่มีพื้นนะครับในด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะผมนึกถึง่
ใช
มอเตอร์นะครับแล้วก็มีขดลวดทองแดงพันแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่เลยค่ะ
นึกถึงตัว generator นั่นแหละ
ใช่ค่ะ แบบเดียวกันเลย
เมื่อกี้ที่บอกว่าแสงซินโครตรอนนะครับผมดูคำอธิบายเนี่ยนะครับบอกว่าผลิตจากเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากการเร่ง
เร่งอิเล็กตรอน
อิเล็กตรอน ประจุลบให้มีความเร็วสูงมากใกล้เคียงกับความเร็วของแสงนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วจากนั้นหลังจากที่มาจบบังคับเลี้ยวหัก
ใช่หัก
abruptly เลย
ใช่ค่ะ
เร็วทันทีเลยนะครับแล้วก็มันก็จะปลดปล่อยพลังงานในรูปของ
ค่ะ
คลื่น
ค่ะ
แม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งก็เรียกว่าแสงซินโครตรอนนั่นเอง
แสงซินโครตรอนใช่ ทีนี้อาจจะสงสัยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแสงซินโครตรอนมันมีหลายหลายพลังงานมากเนาะตั้งแต่อินฟราเรดจนถึงเอ็กซเรย์
ตรงนี้คือ wavelength
ใช่ wavelength แตกต่างกันค่ะ ทีเนี้ยนักวิทยาศาสตร์แต่ละคนน่ะก็จะมีความสนใจในเทคนิคที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรดหรือเอ็กซเรย์ในช่วงพลังงานที่แตกต่างกันเขาคัดเลือกยังไงคะทราบไหมคะเขาใช้กระจกหรือว่าเลนส์ในการคัดเลือก สมมุติว่าเราอยากได้เฉพาะเอ็กซเรย์ออกมา เราก็จะไม่อยากให้รังสีอื่นๆมาปะปนเลย เราก็จะใช้กระจกอย่างหนึ่งที่มันมีความพิเศษในการคัดเลือกแสงพวกนี้ออกมา
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญอาจจะเชิญมาดูทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้อะค่ะเป็นตัวอย่างของกระจกที่เราเคลือบด้วยสารพิเศษ เป็น สารประกอบทางเคมีนะคะ ก็จะมีการเคลือบหลาย ๆ ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีความบางมากนะคะ แล้วก็มันก็จะมีผลึกของสารเคลือบอะค่ะที่มีโครงสร้างแตกต่างกันพอเวลาเราเคลือบหลาย ๆ ชั้นนะคะพวกนี้ค่ะมันสามารถที่จะสะท้อนรังสีหรือว่าคลื่นพลังงานที่เราต้องการออกมาได้ อันนี้เราใช้วัสดุอย่างนี้ค่ะในการคัดเลือกพลังงานที่เราต้องการออกมา เทคโนโลยีในการเคลือบอะค่ะแต่ก่อนนะเราไม่มีในประเทศค่ะ เมื่อไม่นานมานี้อะค่ะเรามีความร่วมมือกับต่างประเทศทำให้เราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วเราก็สามารถสร้างต้นแบบเครื่องเคลือบกระจกพวกนี้ออกมาได้ เนี่ยค่ะก็จะเป็นต้นแบบของเครื่องเคลือบกระจกค่ะ เดิมทีอะค่ะที่เราไม่มีเครื่องนี้ค่ะ เราต้องนำเข้ากระจกจากต่างประเทศที่แบบมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเรา กระจกพวกนี้ชิ้นเล็ก ๆ ก็ราคาเป็นหลักล้าน <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็
ต่อชิ้นนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ มันเป็นเทคโนโลยีการเคลือบที่แบบมีแต่เฉพาะในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้นค่ะ
Nano FEM Multi-Layer นะฮะ Deposition System ครับท่านผู้ชมครับก็จริงๆเนี่ยผมเพิ่งรู้จักแสงซินโครตรอนนะครับเมื่อสักปีที่แล้วนะครับตอนนั้นไปเยี่ยมที่นฤทธิ์
ค่ะ
นะครับของ
อ่าค่ะ
อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆกัน
ครับใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งได้รู้จักว่าเทคโนโลยีการเคลือบกระจกเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญนะครับมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของถ้าดูในแง่อุตสาหกรรม
ใช่
ในเรื่องของอวกาศ
ค่ะ
เรื่องกระจกเรื่องการที่จะทนต่อรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นเทคโนโลยีพิเศษและที่สำคัญคือความเรียบ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
evenness นะสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำคัญที่สุด
นะครับ ผมว่า อยากจะพาชมทั้งหมดนะครับดร.แคทริยาครับแต่ว่าผมว่าต้องมาเองแล้วก็อยากท้ายที่สุดนี้นะครับอยากจะสื่อสารนะครับกับผู้ที่ชมอยู่อาจจะยังนึกไม่ออกแต่พอจะเห็นภาพเขาลางๆว่าคนที่ทำ
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
Research and Development นะครับเมื่อกี้ที่ได้บอกว่าแอปพลิเคชันเราไปใช้ได้หลากหลายมากนะครับก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับว่า
ค่ะ
ถ้ามีความสงสัยต้องการคำแนะนำ
ค่ะ
ด้านวิชาการหรืออื่นๆนะครับสามารถที่จะมาติดต่อนะครับได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะปัจจุบันก็สำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะคะโดยที่ตึกสำนักงานใหญ่เนี่ยจะตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะสำหรับ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะก็เปิดให้บริการสำหรับทั้งนักวิชาการแล้วก็ทั้งภาคเอกชนด้วยค่ะที่สนใจที่จะทั้งทำการวิจัยเองแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อยกระดับแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ก็สำหรับ งานในงานอวแฟร์ครั้งนี้นะคะ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะ ก็จะมีบูธที่งานอวด้วย แล้วก็งานมหกรรมวิทย์ด้วยค่ะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถมาแวะเยี่ยมชม แล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆได้ที่นี่ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว ไม่ใช่ของใหม่เลยนะครับ เพราะว่าสถาบันซินโครตรอนเนี่ยนะครับ
ตั้งมานานแล้ว
ก็ตั้งมาตั้งแต่ปี 2539 นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องกี่ปีแล้วฮะถึงปีนี้
โอ้ประมาณเกือบ
เกือบ
20 เกือบ 20 ปี
ใช่ไหมฮะ 39 49 59 69 30
ค่ะสามโอ้ 30
เห็นไหมฮะขนาดเจ้าหน้าที่นะครับ เองก็ยังนับไม่ถูกว่าเกือบ 3 ทศวรรษแล้วนะครับ
30
แล้วก็ ในเรื่องของการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็พัฒนามาถ้าเป็นรุ่นของเครื่องมือก็ถึง ซินโครตรอนรุ่นที่ 4 แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช
นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
่
เพราะฉะนั้นเราเองคงจะต้องก้าวให้ทันโลกแล้วครับดร.แคทริยาครับนะฮะก็งานมหกรรมวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีนะครับ จนถึงวันที่ 17 นะครับวันอาทิตย์ งานปีนี้มี 2 ชั้นนะครับ ชั้นข้างล่างแล้วก็ชั้น ด้านบนนะครับของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็แวะมาชมนะครับ อยากจะให้มาดูว่าประเทศไทยนะครับ เราเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ให้ความสนใจเรื่องของ วิจัยและพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ซินโครตรอนนี่แหละครับก็จะเป็นคำตอบนะครับ ที่จะสนับสนุนให้งานวิจัยของเรานั้นได้ก้าวหน้าไปนะครับ เป็นระดับ leading นะครับของโลกใบนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวงาน
ด้วยความยินดีค่ะ
ทั้งงานเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับงานอวแฟร์นะคะ ก็มีบูธอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่น่าสนใจค่ะ หลายๆองค์กรนะคะ ก็ได้นำวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีของ แต่ละองค์กรที่พัฒนาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ สามารถที่จะมาพบปะพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยจริงๆได้ค่ะ ก็อยากให้ คิดว่า วิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ได้ไกลตัวเลยนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ Pipat Wongwiwat นะครับ จากสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มา เชื่อมโยงนะครับ ให้รู้จักกับพันธมิตรนะครับ ที่อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ